สวัสดีครับผมเนฟิตนะครับผมเชื่อไหมครับว่าทุกคนสามารถมีซิ a แพคได้นะครับโดยไม่ต้องซิทอัพเลยนะครับจริงๆแล้วทุกคนนะครับมีซิสแพคอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามีไขมันบางส่วนที่มาบังไว้ทําให้เราไม่เห็นกล้ามเนื้อหน้าท้องของตัวเองนะครับ ซึ่งหลายคนจะมีความเชื่อที่ว่าเราสามารถซิดอัพเราสามารถเห็นกล้ามเนื้อหน้าท้องได้และทําให้ไขมันที่บังอยู่ด้านหน้านะครับหายไปแต่ในทางตรงกันข้ามนะครับไม่เป็นอย่างนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีที่ดีที่สุดนะครับในการลดไขมันหน้าท้องของเราและสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องของเราออกมานะครับเพราะฉะนั้นดูคลิปนี้ให้จบนะครับคลิปนี้มีคําตอบให้คุณแน่นอนนะครับคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย G Shock รุ่น HRM GBD H 1 0 0 0อันนี้นะครับก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับมีทั้งหมดสออยู่นะครับ ก็คือสีขาวนั่นเองนะครับซึ่งถ้าดูตามดีไซน์แล้วเนี่ยก็เรียกว่าคลาสสิกมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้แข็งแรงมากนะครับแล้วก็ที่สําคัญดูสปอร์ตนะครับเหมาะสําหรับสายฟิตเนสสายออกล่างกายสายวิ่งนะครับตอบโจทย์มากๆนะครับและท้ายพูดถึงเรื่องฟังก์ชันของตัวนี้นะครับเป็นฟังก์ชันที่ผมใช้อยู่จริงๆนะครับหลักๆเลยนะครับก็คือตัวนี้สามารถวัดค่าที่ประจอนของเราได้ค่า VO2 Max นะครับเป็นค่าที่วัดความฟิตของแต่ละคนได้เลย แล้วก็มี GPS ในตัวด้วยนะครับว่าเราวิ่งไปไหนบ้างนะครับวิ่งระยะทางเท่าไหร่บ้างตัวนี้ก็คำนวณออกมาให้หมดเลยและที่สําคัญนะครับนับก้าวได้ด้วยและโดยรวมนะครับสามารถวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับการออกกําลังกายของเรานะครับเป็นการจดบันทึกลงในแอปพลิเคชันซึ่งถือว่าครบมากจริงๆนะครับสำหรับฟังก์ชันของตัว G-Shock รุ่นนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมมีทั้งหมด3ขั้นตอนที่สามารถให้คุณเอาไปทําได้เป็นการลดไขมันที่ดีที่สุดแล้วก็ทําให้คุณเห็นกล้ามเนื้อหน้าท้องได้ชัดขึ้นนะครับสิ่งแรกที่คุณต้องทํา เป็นสิ่งที่ต้องทําเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องวางแผนในเรื่องของการกินนะครับว่าเราจะต้องกินยังไงคํานวณยังไงให้แคลอรี่ของเราเนี่ยไม่เกินกว่าพลังงานที่เราใช้ออกไปนะครับซึ่งร่างกายจะได้ดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานออกมานั่นเองนะครับอย่างที่2นะครับคือการเล่นเวทเทรนนิ่งนะครับการฝึกเวทการยกน้ําหนักเนี่ยมันจะช่วยทําให้เรามีกล้ามเนื้อขึ้นมานะครับไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อหน้าท้องเดียวแต่เป็นกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายทําให้รูปร่างของเราดูดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับอย่างที่ ให้ไม่สูญเสียกล้ามเนื้อนะครับและสามารถดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานซึ่งอันนี้นะครับก็ต้องจับวัดชีพจรนะครับให้คุมอยู่ในโซนที่เราต้องการให้เบิร์นไขมันได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองนะครับเรื่องแรกที่ผมจะพูดถึงนะครับเป็นเรื่องที่สําคัญมากๆนั่นก็คือการวางแผนโภชนาการของเรานะครับสิ่งที่คุณจะต้องเข้าใจก็คือการทำแคลอรี่เดฟเฟซิตนะครับคือการรับพลังงานมาให้น้อยกว่าที่เราใช้ออกไปนะครับเมื่อเกิดพลังงานติดลบแล้วเนี่ยร่างกายเราจะดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานนะครับอันนี้ในมุมมารลดนะับบไ่ห คุณจะพังร่างกายของคุณก็จะเสียนะครับเสียสุขภาพด้วยอนี้ไม่แนะนําเป็นอย่างยิ่งนะครับผมสิ่งที่ผมแนะนำนะครับนั่นก็คือการทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับหรือทานอาหาร5หมู่นั่นเองนะครับสิ่งที่คุณควรจะเลี่ยงหรืองดได้ยิ่งดีนะครับนั่นคือของมันของทอดของหวานนะครับแต่ในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องทําจนหักโหมจนเกินไปนะครับใช้วิธีการปรับลดลงมานะครับจะทําให้พฤติกรรมของคุณดีขึ้นซึ่งสัดส่วนของอาหารที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็นโปรตีน40เาร์เซ็นต์คาร์โบไฮเดรต40เปอร์ ที่เหมาะสำหรับทุกคนนะครับโดยเฉพาะคนที่ต้องการลดไขมันเพื่อเห็นกล้ามเนื้อหน้าท้องนั่นเองนะครับสิ่งที่คุณอาจจะเคยได้ยินนั่นก็คือการงดแป้งหรือตัดแป้งนั่นถือว่าเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับซึ่งการตัดแป้งไม่ได้เป็นการตอบโจทย์ว่าคุณจะลดน้ําหนักนะครับแต่มันคือการลดแคลอรี่ที่คุณทานในแต่ละวันให้ลดลงมาให้เป็นพลังงานติดลบนั่นเองนะครับผมสิ่งที่ผมอยากให้คุณแนะนําไปทานะครับนั่นก็คือการจดทุกอย่างจดบันทึกทุกอย่างที่คุณทานนะครับซึ่งผ่านแอปพลิเเคคชชัันนนทีีีีี่่่่รรยยยกววาาาาา My Fitness Pro ะสามมาถโหลลดไดไ้้ตจแ มากๆนะครับซึ่งในแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับคุณสามารถตั้งเป้าหมายของคุณได้เลยนะครับว่าใน1วันคุณจะต้องทาน แคลอรี่เท่าไรนะครับซึ่งมันก็มีข้อมูลให้คุณก่อกนะครับว่าเป้าหมายของคุณคือการลดน้ําหนักกี่กิโลต่อสัปดาห์นั่นเองนะครับหลังจากนั้นมันปร,ประมวลผลออกมาเลยว่าคุณจําเป็นต้องทา,งทานแคลอรี่เท่าไหร่ในแต่ละวันนะครับสิ่งที่คุณจะต้องทําต่อไปก็คือการใส่อาหารทุกอย่างที่คุณทานในแต่ละวันเนี่ยเข้าไปในระบบนะครับจะได้รู้ว่าในวันนั้นนะ่ะคุณได้รับอาหารเพียงพอหรือยังหรือคุณยังขาดสารอาหารในส่วนไหนบ้างอาจจะขาดโปรตีนหรือเปล่าขาดแป้งหรือเปล่าหรือขาดไขมันหรือเปล่านะครับซึ่งตัวนี้มันก็ประมมวลลลผอออกาได้เเยรื่่งที เป็นสิ่งที่สําคัญที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือการฝึกเวทเทรนนิ่งหรือการยกน้ําหนักนั่นเองนะครับการที่คุณยิ่งมีกล้ามเนื้อมากเท่าไหร่เนี่ยจะทําให้ระบบประวของคุณทํางานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับและที่สําคัญมันจะดึงไขมันนะครับมาใช้เป็นพลังงานได้ด้วยนะครับต่างกับการที่เราซิดอัพอย่างเดียวนะครับเพราะการซิดอัพเนี่ยแม้ว่าคุณจะซิดอัพไปเท่าไหร่นะครับเป็นร้อยเป็นพันครั้งสุดท้ายแล้วนะครับชั้นไขมันตรงนั้นนะฮะก็ยังคงบังกล้ามเนื้อซิกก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 แแคคคขขขอออออองงงงงุณยยยยู่่่ซึึาาาาาาารรรรฝเเวนนนะััับมมม็ืํลโดีีต้้้ ยกตัวอย่างเช่นการที่เอาเล่นสกอตตนะครับแบบนี้การที่ผมใช้น้ำหนักขึ้นมาหรือแบกบาเข้าไปนะครับอาจจะเล่น100กิโล200กิโลนะครับทำให้เราสามารถเผาผลาญพลังงานเผาผลาญแคลอรี่และสร้างกล้ามเนื้อได้ด้วยนะครับมากกว่าการที่เราซิทอัพนะครับลี ท่าหนึ่งก็คือเล่นซิดอัพแล้ววัดกันไปเลยว่าแบบไหนคุณรู้สึกว่ามันได้มากกว่านะครับคุณจะเห็นความแตกตา่างอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับซึ่งท่าฝึกเวทเทรนนิ่งที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็นท่าที่ใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนนะครับเพื่อให้สร้างกล้ามเนื้อได้มากขึ้นสร้างความแข็งแรงของร่างกายได้มากขึ้นและที่สาคัญน,นะครับยิ่งใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนมากเท่าไหร่เนี่ยจะทําให้เราเผาผลาญไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถใช้ในาฬิกา G s ช็ Sho ck ตัวนี้นะครับวัดได้เลย ี่แคลอรี่แล้วการที่เราเล่นสะขอเนี่ยเผาผันกี่แคลอรี่นะครับรับรองว่ามันจะเห็นความแตกต่างที่เห็นได้ชัดนั่นเองนะครับผมสาหรับมือใหม่ที่ไม่ค่อยได้ออกกําลังกายหรือว่าเพิ่งหันมาเล่นเวทเทรนนิ่งนะครับแนะนาให้เริ่มจาก2วันต่อสัปดาห์นะครับอาจจะเล่นทุกส่วนของร่างกายนะครับกล้ามเนื้อจะได้ออกมาบาลานซ์แล้วค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นนะครับความถี่ในการออกกำลังกายมากขึ้นเช่นน้ําหนักที่เราใช้นะครับจาก5โลเพิ่มเป็น10กิโลเป็น15กิโลนะครับค่อยๆปรับร่างกายเข้าไปพอเริ่มแข็งแรงขึ้นนนนนะนําเป็3วั ถ้าให้ผมเจาะลึกในเรื่องของเวทเทรนนิ่งนะครับทั้งวันนี้พูดก็ไม่หมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้เข้าไปดูในช่องของผมได้เลยนะครับเนฟิตนะครับเป็น90%เลยก็ว่าได้ที่สอนเกี่ยวกับเวทเทรนนิ่งเพราะมันมีประโยชน์มากๆนะครับนอกเหนือจากการฝึกเวทเทรนนิ่งนะครับสิ่งที่เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณเผาผลาญไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพและทําให้คุณเห็นกล้ามเนื้อหน้าท้องได้นั่นก็คือการทาคาร์ดิโอนั่นเองนะครับผมซึ่งการคาร์ดิโอหลักๆแล้วเนี่ยเบิร์น เล่นแล้วเหนื่อยยากนะครับหรือว่าเล่นได้หนักขึ้นแล้วก็เล่นได้นานขึ้นนั่นเองนะครับก็ทําให้เราเบริร์นมากขึ้นสร้างกล้ามเนื้อได้ดีขึ้นนะครับแล้วจะทาให้เราเกล้ามเนื้อนหน้าท้องหรือว่าเห็นหน้กล้ามเนื้อในส่วนต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งการคาร์ดิโอนะครับคุณสามารถเลือกการคาร์ดิโอในรูปแบบที่คุณชอบมากท,ท,ที่สุดได้เลยนะครับการคาร์ดิโอผมไม่อยากให้เกิดการบังคับจิตใจจนมากเกินไปหรือเลือก,เล,อกเลือกกิจกรรมที่คุณไม่ชอบนะครับยกตัวอย่างเช่นผมไม่ชอบวิ่งงงบบนนนน่่่่่่วววววิิะะครรรรรรกกกก็็ผมมอออาาาาาาจจไไไปปปสด้หืุณชเย ใช้น้ำหรือการเล่นกีฬาต่างๆนั่นเองนะครับแต่ว่าการคาร์ดิโอนในที่นี้นะครับหลังจากที่คุณฝึกเวทเทรนนิ่งไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมอยากให้คุณทานั่นก็คือการควบคุมโซนให้อยู่ในโซนที่ร่างกายดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานไม่เอาการดึงคาร์โบเรตมาใช้เป็นพลังงานนั่นเองนะครับถ้าให้พูดถึงโซนแล้วเนี่ยถ้าพูดภาษาง่ายๆก็คืออยู่ในโซน2หรือโซน3นั่นเองนะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราอยู่ในโซน2 รือโซน3นะครับจริงๆมีทั้งหมด5โซนนะครับเราก็จะต้องคำนวณให้เป็นก่อนนะครับวิธีการคำนวณง่ายๆนั้นก็คือการเอา220มาลบกับอายุของเรานะครับคุณก็จะได้ค่า maximum heart rate ของคุณเป็นอัตาตาการเต้นของหัวใจสูงสุดของคุณนะครับของผมลบบวกลบคูณหารนองมาแล้วนะครับจะอยู่ที่ 192อนะครับอันนี้เป็นอัาราการเต้นของหัวใจของผมสูงสุดซึ่งคราวนี้นะครับก็จะใช้โซน2โซน3ซึ่งจะอยู่ประมาณ65-80%ถึงนตะครับอัตตาเต้นของหัวใจของผมที่ผมจะต้องคุมโซนในการทำคารีโอของผมนะครับโดยใช้นาฬิกาตัวนี้เป็นตัววัดนะครับก็จะอยู่ที่1 2 5่งถึงหนึ่นั่นเองนะครับซึ่งการทําแบบนี้แล้วเนี่ยร่างกายก็จะดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดแล้วก็ทําให้ปอดกับหัวใจร่างกายของเราแข็งแรงขึึ้้้นนนนนดวย่่เองงะซผมแํา คือคุณจะต้องใช้แอปพลิเคชันของ T-Shock ok Move ด้วยนะครับเพื่อเป็นการซิงข้อมูลเข้าหากันแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับมันก็จะสรุปข้อมูลทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับการออกกำลังกายหรือการทาคาร์ดิโอของเราว่าเราคาร์ดิโออยู่ในโซนหรือเปล่านะครับแล้วเวลาที่เราออกกําลังกายเนี่ยมันออกกาลังกายทั้งหมดกี่นาทีแล้วนะครับขาดไปหรือว่ามากเกินไปหรือเปล่านะครับรซึ่งตรงนี้จําเป็นปมากมากเพราะถ้าคุณออกกำลังกายเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับหรือน้อยเกินไปก็ไม่ได้ไประสิทธิภาพเหมือนกันนั่นเองนะครับใช้เวลาเพียงแค่30นาทีถึง45นนาทีีก็เพพยงพอแล้วะครับ าการที่เราเล่นเวทไปประมาณ1-2ชั่วโมงแล้วทำคาร์ดิโอแบบเป็นชั่วโมงมากเกินไปนี่ร่างกายอาจจะสูญเสียกล้ามเนื้อได้นะครับใน1สัปดาห์พยายามให้ได้อย่างต่ำนะครับ150นาทีต่อสัปดาห์นะครับนั่นถือว่าเป็นการคาร์ดิโอที่มีประสิทธิภาพมากๆนะครับ สรุปนะครับถ้าเ,เพื่อนๆอยากมีซิกแผงนะครับและลดไขมันแบบยั่งยืนได้นะครับก็แนะนําให้ทําตามคําแนะนําข้างต้นที่ผมได้พูดไปเลยนะครับทั้งในเรื่องของการฝึกเวทเทรนนิ่งการทำคาร์ดิโอที่ถูกต้องแล้วการคุมอาหารให้เกิดแคลอรี่เดฟิ ц ิตนะครับทำสามอย่างนี้รับรองว่าคุณจะเห็นผลแน่นอนนะครับสิ่งที่ไม่อยากให้ทำนั่นคือการซิทอัพแล้วหวังว่าจะให้เห็น กมเนิดิแพคของตัวเองแล้วหวังให้ลดไขมันเฉพาะจุดก็คือหน้าท้องของเราออกไปนะครับซึ่งมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับแน่นอนนะครับสาหรับผู้เริ่มต้นเนี่ยอยากให้ค่อยๆปรับพฤติกรรมของตัวเองนะครับค่อยๆเปลี่ยนนะครับไม่แนะนําให้ทําแบบหักโหมจนเกินไปนะครับจะทําให้เราไม่มีความสุขได้นะครับและที่สาคัญกว่านั้นนะครับถ้าคุณรู้ว่าคุณใช้พลังงานไปเท่าไหร่นะครับคุณก็จะได้รู้ว่าพลังงานที่คุณได้รับกับพลังงานที่คุณใช้ออกไปให้มันสัมพันธ์กันนะครับซึ่งพลังงานที่เราใช้ออกไไปสาาามรถวััดด้ผ่นนพลิเคช ck และสามารถเชื่อมต่อกับ T Shock Watch รุ่นนี้ได้เลยนะครับผมซึ่งเรายังสามารถตั้งเป้าหมายในการออกกายได้ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นเราจะมีการแข่งวิง่งเราสามารถเซตระยะทางใส่ข้อมูลส่วนตัวของเราวันที่เราจะแข่งเป้าหมายที่เราอยากจะทําให้สําเร็จนะครับและในแอปก็จะประมวลผลออกมาแล้วเราก็ทําตามโปรแกรมในแอปพลิเคชัน G Shock Move ได้เลยนะครับสาหรับผมนะครับผมก็ใช้แบรนด์ G Shock มานานแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทาง G Shock ด้วยนะครับที่ส่ง นาฬิกาตัวใหม่ล่าสุดมาให้ผมได้ใส่ลองนะครับนั่นก็คือรุ่น GBDH 1 0 0 0ันนั่นเองนะครับตัวนี้อยากให้เพื่อนๆเ,เอาไปลองใช้กันดูจริงๆนะครับฟังก์ชันบอกเลยตัวนี้ครบและตอบโจทย์มากๆนะครับมี2สีใหม่ล่าสุดนะครับสีดําส้มและขาวเขียวสีสวยถูกใจสายสปอร์ตชาร์จได้2แบบคือผ่าน USB และจากพลังงานแสงอาทิตย์ดีไซน์หน้าปัดและตัวเรือนยังคงความเป็น DNA ของ G-Shock ดูสวยเท่และทนทานต่อ,อการใช้งานครับจุดเด่นของรุ่นนี้คือสามารถจับตาการเต้นของหัวใจได้ ได้แบบเรยลไทม์ time, คำนวณออกซิเจนสูงสุด VO2 Max มี GPS built-in ไม่ต้องพกโทรศัพท์ติดตัววิเคราะห์ข้อมูลการออกกําลังกายการผาอลาญนแคลอรี่ข้อมูลเส้นทางการของกายได้อย่างแม่นยํามี notification mode แจ้งเตือนอ e ีเมลข้อความหรือโทรศัพท์หน้าจอแสดงผลลัพธ์ชัดเจนแม้อยู่กลางแจ้งใช้งานง่ายๆเลยครับเพียงเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน t s h o c k Move หรือจะดู result ของการอารอนกายผ่านตัวนาฬิกาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าใครสนใจ T s h o c k Training Watch รุ่น GBDH1000 ตัว สามารถหาซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ Casio ในห้างสรรพสินค้าชั้นนําหรือช็อปออนไลน์ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือแอดไลน์แอดคาซิโอซีเก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามผมผ่านช่องทาง y o u t u b e Facebook Instagram นะครับ <c oughs> ในฟิตแล้วเราเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับ